สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องข่าวลือ iPhone 17 กันดีกว่านะครับ คือข้อมูลหลุดมาเยอะมากเลยจากหลายแหล่งทั้ง Mac Rumors True ID เว็บ Thai Mobile Center คอมเมนต์ใน Reddit ก็มี แล้วก็มีวิดีโอวิเคราะห์จาก Hobbies Dose ด้วย ข้อมูลเยอะจริง ๆ ครับ เราคัดมาเฉพาะประเด็นเด็ดๆกันนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจมากๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ที่อาจจะเปลี่ยนไปพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์กล้องที่ดูเหมือนจะอัปเกรดครั้งใหญ่ แล้วก็แน่นอนเรื่องราคา อันนี้หลายคนคงอยากรู้เป็นพิเศษ
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยดีไซน์ อันนี้มีข่าวลือหนาหูมากว่า iPhone 17 Pro เนี่ยอาจจะเปลี่ยนโมดูลกล้องหลัง จากที่เป็นสี่เหลี่ยมๆที่เราคุ้นเคยกัน อาจจะกลายเป็นแถบแนวนอนยาวๆ คล้ายๆ มือถือบางค่ายเลย
อือฮึ
แถมวัสดุตรงแถบกล้องอาจจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมแทนกระจกด้วยครับ
ค่ะ เรื่องดีไซน์นี่จริง ๆ ยังมีความไม่แน่นอนสูงเหมือนกันนะคะ บางกระแสก็บอกอาจจะไม่เปลี่ยนเลย หรือถ้าเปลี่ยนเป็นแนวนอนจริงก็มีคำถามต่อนะคะ เรื่องการถ่าย Spatial Video ที่ปกติเลนส์มันต้องแนวตั้ง
อ๋อ ใช่ๆ ที่ไว้ดูบน Vision Pro
ใช่ค่ะ ว่าจะทำยังไง ส่วนวัสดุฝาหลังที่อาจจะเป็นอลูมิเนียมผสมกระจก อันนี้น่าจะช่วยเรื่องความทนทาน แต่ก็ยังคงรองรับการชาร์จไร้สายได้เหมือนเดิมค่ะ
แต่เหมือนใน Reddit ผมเห็นมีคนไม่ค่อยชอบดีไซน์ใหม่ที่ลือกันเท่าไหร่นะครับ บอกว่ามันดูแบบเถอะทะไม่สวยเหมือนเดิมอะไรประมาณนั้น
อืม ก็คงแล้วแต่คนชอบนะคะ เรื่องดีไซน์เนี่ย
ครับ ข้ามมาเรื่องที่น่าจะถูกใจสายถ่ายรูปกันบ้าง กล้อง ลือกันว่ากล้อง telephoto จะอัปเกรดความละเอียดเป็น 48 ล้านพิกเซล เท่ากับกล้อง wide แล้วก็ ultra wide เลย
โอ้โห
ทำให้ iPhone 17 Pro อาจเป็นรุ่นแรกที่มีกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลถึง 3 ตัว
48 ล้าน 3 ตัวเลยเหรอคะ
ครับ แล้วกล้องหน้าก็อาจจะอัปเกรดเป็น 24 ล้านพิกเซลด้วยนะ
อัปเกรดเยอะจริง ๆ ค่ะ จุดที่น่าสนใจคือ telephoto 48 ล้านพิกเซลเนี่ย อาจจะมาพร้อมระยะซูม optical 3.5 เท่าแทนที่จะเป็น 5 เท่า
เอาลดลงเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าด้วยความละเอียดที่สูงขึ้นเนี่ย ก็ยังสามารถ crop ภาพเพื่อจำลองการซูม 5 เท่าได้ แบบคุณภาพสูงอยู่นะคะ แล้วก็ยังอาจจะรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ 8K ได้ด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือละเอียดขึ้นเลย crop ได้ดีขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็การมี 48 MP 3 ตัวเนี่ย อาจจะทำให้การประมวลผลภาพระหว่างเลนส์ต่างๆ มันเนียนขึ้นด้วย อีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือจอ ProMotion 120 Hz ค่ะ ที่ปกติมีแค่รุ่น Pro
ครับ ลื่นๆเลย
ใช่ใช่ค่ะ คราวนี้มีลุ้นว่าจะได้ใช้กันใน iPhone 17 ทุกรุ่นเลย ไม่จำกัดแค่รุ่น Pro แล้ว
โอ้โห อันนี้ดีเลย ถ้าจอ 120 Hz มาทุกรุ่นจริงนี่ น่าจะทำให้ประสบการณ์ใช้งานโดยรวมดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ น่าจะลื่นขึ้นเยอะเลย
ส่วนเรื่องความแรงก็น่าจะหายห่วงด้วยชิป A19 Pro รุ่นใหม่ แล้วก็แรมที่อาจจะเพิ่มเป็น 12 กิกะไบต์ ทั้งในรุ่น Pro แล้วก็รุ่น Air ที่อาจจะเป็นรุ่นใหม่เน้นความบาง
10
แล้วก็มีข่าวลือเรื่องระบบระบายความร้อน Vapor Chamber ที่ดีขึ้นด้วย
อ๋อ อันนี้น่าจะช่วยเรื่องเครื่องร้อนเวลาเล่นเกมหรือใช้งานหนัก
ใช่ครับ น่าจะช่วยได้เยอะ
ๆ ค่ะ ค่ะ นอกจากเรื่องชิปแล้วการเชื่อมต่อก็อาจจะดีขึ้นด้วยนะคะ มีข่าวเรื่องชิป Wi-Fi 7 ที่ Apple ออกแบบเอง
Wi-Fi 7 เลย
ค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ อันนี้ยังไม่ค่อยมีข้อมูลยืนยันเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเครื่องที่อาจจะหนาขึ้นนิดหน่อย ก็อาจจะเปิดโอกาสให้ใส่แบตความจุมากขึ้นได้ แล้วก็มีข่าวลือเรื่อง reverse wireless charging ด้วยนะคะ 7.5 วัตต์
อ๋อ เอา iPhone ไปชาร์จให้ AirPods อะไรแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ แต่เรื่องนี้ยังไม่ยืนยันนะคะ ต้องรอดูกันต่อไป
ครับผม แต่ว่าเรื่องที่หลายคนกังวลแน่ ๆ เลย คือเรื่องราคาครับ มีแววว่าจะแพงขึ้นไหมครับเนี่ย
มีรายงานเหมือนกันค่ะ จาก Wall Street Journal แล้วก็แหล่งอื่นๆ ก็ชี้ไปทางนั้น ว่า Apple อาจจะปรับราคาขึ้นจริง แต่คาดว่าจะให้เหตุผลเรื่องการอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่ๆ มากกว่า คืออาจจะไม่ได้อ้างเรื่องภาษีโดยตรง
อ๋อครับ
แม้ว่าประเด็นเรื่องกำแพงภาษีสินค้าจากจีนที่อาจจะสูงขึ้นเนี่ย ก็เป็นปัจจัยกดดันต้นทุนการผลิตอยู่จริงนะคะ แต่ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนก็มองว่า ผลกระทบต่อราคาขายที่ผู้บริโภคต้องจ่ายอาจจะยังไม่เกิดขึ้นทันที
ครับ
แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นช่วยลดแรงกระแทกได้ เช่นพวกโปรแกรมผ่อน หรือส่วนลดจากค่ายมือถือต่างๆ
เข้าใจครับ ก็คืออาจจะขึ้น แต่ก็มีทางเลือกอื่นช่วยอยู่
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนเรื่องการย้ายฐานการผลิตทั้งหมดมาที่สหรัฐ อันนี้ยังเป็นเรื่องท้าทายมากแล้วก็ต้องใช้เวลา เพราะยังไงก็ยังต้องพึ่งพาชิ้นส่วนสำคัญสำคัญจากเอเชียอยู่ดีค่ะ
ฟังดูแล้วการขึ้นราคาก็อาจจะมาพร้อมฟีเจอร์ที่อัปเกรดขึ้นสมน้ำสมเนื้อกันนะครับ
โดยรวมแล้วนะคะ iPhone 17 เนี่ยข่าวลือก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นเยอะเลย ทั้งดีไซน์ที่อาจจะใหม่ กล้องที่น่าจะเก่งขึ้นมาก จอที่ดีขึ้นในทุกรุ่น
ใช่ครับ
แต่สุดท้ายแล้วดีไซน์จริงจะเป็นยังไง ราคาเปิดตัวเท่าไหร่ อันนี้คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ มีประเด็นทิ้งท้ายนิดนึงค่ะที่น่าสนใจ คือถึงแม้จะมีข่าวลือเรื่องการปรับดีไซน์ iPhone 17 หรือไปไกลถึง iPhone จอพับในปี 2026 หรือ 2027 นู่นเลย
ครับ มีข่าวจอพับด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีข่าวลือมาเรื่อยๆ การที่ Apple อาจจะบอกใบ้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในอนาคตแบบนี้เนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจซื้อผู้บริโภคในปัจจุบันหรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงว่าคนอาจจะรอ
ใช่ค่ะ คืออาจจะทำให้บางคนเลือกที่จะรอรุ่นใหม่ที่อาจจะล้ำกว่า แทนที่จะซื้อ iPhone 17 ที่กำลังจะออก อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายในการบริหารความคาดหวังที่ Apple ต้องเจอเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับประเด็นนี้ขอบคุณมากครับวันนี้